โอ้
รับรางวัลนะคะ
ไม่ไหว มือไหนเลยครับเพื่อน
โอ้โหบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาเพชรเก้าสิบเก้ากะรัตของเรานะคะ
ไม่ธรรมดา มองไม่เห็นเนี่ยคุณยังไงเนี่ยเพชรมาเก้าสิบเก้ากะรัต
อ้าวเราไม่อาจสัมผัสได้ค่ะ
ที่สำคัญนะคุณเราได้
โอ้โห
gift voucher ด้วยนะ
หื
สำคัญไปกว่านั้นมีคะแนนให้ด้วย
โอ้โห
โอ้โห ไปเสียดาย ผู้เข้าประกวดท่านอื่นอย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ
ขอเชิญท่านดร ยุพวรรณอ๋อ
เดี๋ยวมอบเดี๋ยวมอบเดี๋ยวเดี๋ยวมอบช่อดอกไม้สักครู่
มอบช่อดอกไม้ก่อนใช่ไหมคะ
แล้วก็ขอเชิญท่านดรไพฑูรย์วิทูลนะครับถ่ายรูปหน่อย ครับขอบคุณครับท่านลำดับต่อไปนะครับขอเชิญประธานจัดงานนะครับดรยุพวรรณนันทราภิวัฒน์ครับมอบตุ๊กตาหมีครับ
มอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ได้ทุกคนอันนี้ตุ๊กตาหมีอยากได้